สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นgunplaนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรายังอยู่ในช่วงของการตามส่องงาน high grade จีนนะครับ คลิปนี้นะเราจะมา unbox แกะกล่องส่องแผงเจ้ากล่องนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็คือ Full Armor Unicorn Gundam Unicorn Mode นั่นเองนะครับ เป็นงานของค่าย Xingdong นะครับผมสำหรับ box art นะครับเนี่ยด้านหน้ากล่องเขาก็จะแพ็คมาแบบนี้เลยนะครับ ร้านนี้ผมค่อนข้าง love นะครับเขาจะแพ็คเป็นกล่องลังกระดาษมาด้านนอกแบบนี้ แล้วก็มีภาษาจีนแบบนี้นะครับ ชิ้นงานด้านในของเราที่มาถึงก็สมบูรณ์ดีมากๆนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปแกะกล่องส่องแผงพร้อมกันเลยครับ โอเคครับสำหรับกล่องนี้นะก็มีน้องๆในช่องของเรานะครับ ขอมานะว่าพี่ Full Armor Unicorn Gundam Unicorn Mode ให้ดูหน่อยสักตัวหนึ่งนะครับของทางงานจีนนะครับ ก็เลยจัดตัวนี้มาให้นะครับของ Xingdong นะครับผมด้านหน้ากล่องนะครับก็จะเป็น Unicorn Gundam Unicorn Mode นะครับแล้วก็เต็มไปด้วยอาวุธนะครับ Full Armor ด้านหลังนั่นเองนะครับเป็นเกรด High Grade นะ RX 0 Full Armor Unicorn Gundam Unicorn Mode นะครับกล่องก็จะมี อาการยับยับนิดหนึ่งเหมือนกันนะด้านการขนส่งนะขนาดเขามี cover แพ็คด้านนอกมานะครับก็ยังแบบ เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับผมด้านข้างกล่องก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็น Unicorn Gundam นะครับ Unicorn Mode นะครับแล้วก็มีท่อพลังงานอะไรเต็มเต็มเต็มเลยนะครับ Full Armor เนาะนะครับกล่องมีความหนาพอสมควรนะครับ งานของค่าย Xingdong ก็ จากที่เคยสัมผัสแล้วก็ประกอบมานะครับ มันก็มีตัวดีตัวแย่นะครับ แต่ว่าเนื้อสัมผัสตอนช่วงหลังๆนี้ก็น่าลุ้นอยู่นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องส่องแผงพร้อมกันเลยครับ ดูซิว่าในกล่องนี้แผง runner นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ ของตัวของแถมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ โอเค หลังจากที่เปิดออกมานะครับ อย่างแรกที่เจอเลยก็คือ ตัว decal น้ำนะครับ ซึ่งงานจีนอย่างที่บอกนะครับ love มาก love เลยนะครับ นี่แค่ decal น้ำมาก็คุ้มเลยนะ จากที่ดูนะครับผม decal น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เส้นคมดีเล็กๆ ยุบยับไปหมดนะครับ คือถ้าติดครบๆเนี่ยก็โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะ ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ แต่โอเคแหละนะ แถมมาให้ก็ดีแล้วนะครับ decal น้ำนะครับ แถมมาให้ 1 แผ่นนะครับ เดี๋ยวมานับถุงกันสักหน่อยนะครับอขอมองผ่านถุงกันนิดนึงนะครับ แผง runner นะ แผง C นะครับ อ๋อ เท่าที่ดูก็ โอเคอยู่นะใช้ได้นะครับ 1 ถุง 2 ถุง อ่ะ อันนี้เป็นท่อพลังงานใหญ่ ๆ ของเขานะครับ เป็นแบบผ่ากลางซะด้วยนะ 3 ถุง 4 ถุง 5 ถุง อันนี้จะเป็นช่วง Full Armor นะครับ อาวุธด้านหลังของเขานะครับ 5 ถุงใหญ่นะครับ แล้วก็ คู่มือ ไปเดี๋ยวไปดูทีละถุงกันเลยครับ โอเค ก่อนอื่นมาดูคู่มือกันก่อนนะครับผมสำหรับที่เรานับถุงกันเมื่อกี้นะครับ มีทั้งหมด 5 ถุงใหญ่นะครับ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ พอดีมันมีพวกแพ็คหลังที่เป็น Full Armor มาด้วยนะครับ เป็นอาวุธแบบจัดเต็มมาด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้แผง runner เนี่ยมันเยอะไปด้วยนะครับมาดูคู่มือกันก่อนนะครับ ด้านหน้าคู่มือนะครับ ก็จะเป็นรูปของ Unicorn Gundam Unicorn Mode นะครับผม แล้วก็แบกด้วยแพ็คหลังแบบเต็มๆเลยนะครับนี่ก็จะมีข้อความเขียนไว้นะครับ High Grade RX 0 Full Armor Unicorn Gundam นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ด้านในนะครับก็จะเป็นแผ่นพับแบบ แผ่นกระดาษอัดมันนะครับ ก็น่าจะก๊อปมาจากทางบันไดอย่างเต็มๆเลยนะครับสำหรับตัวคู่มือนะครับ นับแผงกันนิดนึงนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 มีทั้งหมด 15 แผงนะครับ 15 แผงก็คือพอประมาณพอสมควรเหมือนกัน คู่มือก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ เป็นรูปแบบของ Unicorn Gundam นะครับผม ในนี้ไม่ได้มีไกด์ติด decal มาให้นะครับ เราก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตกันเอาเองละกันนะครับ โอเค ไปดูถุงแรกกันเลยครับ เขาแยกแพ็คแยกถุงมาค่อนข้างดีนะสำหรับ Xingdong นะครับ เขาไม่ได้ยัดชิ้นงานมาก็ถือว่าโอเคนะครับผม อันนี้นะครับถุงแรกจะเป็นในส่วนของFull Armor นะแพ็คหลัง Full Armor นะครับ หรือ backpack ที่เป็นอาวุธด้านหลังนั่นเองนะครับ สีดำทั้งหมดเลยนะครับ แผงสีดำนะครับจะเป็น เรียกว่าเป็น จุดสังเกตก็แล้วกันนะครับสำหรับงานจีนนะ ถ้าแผงสีดำฉีดออกมาไม่ดีทำออกมาได้ไม่ดีนะครับ มันจะดูรู้ดูง่ายกว่าพวกแผงที่เป็นสีอื่นๆนะ แผงสีแดงสีขาวอะไรอย่างนี้นะครับ สีดำนี่ดูง่ายเลยนะ ถ้ามันมีรอยนะครับผมอ่ะชิ้นแรกนะครับ แผงแรกนะ โอ้ แผง WC2 นะครับ เฮ้ยเนื้อสัมผัสดีเลยนะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่อของแผง runner ค่อนข้างที่จะเล็กดีด้วยนะครับ โอเคเลยโอเคเลยนะแผงแรกเนี่ย ใจชื้นใจชื้นนะครับ มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับ ใช้ได้เลยนะ เนื้อสัมผัสค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ อันนี้จะเป็นปืนพวกอะไรของเขานะครับ ไม่มีรอยนะ เท่าที่ดูด้วยสายตาตอนนี้คือ ชิ้นสีดำพวกนี้นะครับ ทำออกมาได้ดีมากนะครับ ไม่มีรอยด้วย แล้วก็จุดเชื่อมต่อของแผง runner นี่เล็กนิดเดียวนะครับ คือเก็บรอยเกตก็ต้องเก็บดีๆนิดนึงนะ ถ้าเป็นชิ้นสีดำมันก็จะเกิดรอยฝ้าขาวได้ง่ายนะครับ แต่ว่าจุดเชื่อมต่อเล็กขนาดนี้น่าจะเก็บ ได้ง่ายนะครับ ได้ง่ายเลยนะสำหรับในส่วนของแพ็คหลัง Full Armor อันนี้นะครับ เฮ้ยใช้ได้ว่ะ ส่วนแผงนี้นะครับจะเป็นแผงเบิ้ลอีกหนึ่งแผงนะครับจะเป็นอาวุธ อีกชิ้นหนึ่งของ Unicorn Gundam ตัวนี้นะครับผม เฮ้ยโอเคโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยนะ เขาน่าจะมีการพัฒนาการเหมือนกันนะสำหรับ Xingdong นะหลังๆนี่คือแบบพอทำตัวใหม่ขึ้นมาก็น่าจะมีการอัปเกรดนะครับสินค้าของเขาด้วยเหมือนกันนะ เนื้อสัมผัสดีเลยใช้ได้ใช้ได้นะครับในส่วนของแผงสีดำเนี่ยคือโอเคนะในส่วนของด้านการประกอบเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูแผงต่อไปกันครับ โอเคในส่วนนี้ก็จะเป็นพวกข้อต่อต่างๆนะครับผมแล้วก็ แผง PC นะฮะ แล้วก็ชิ้นที่มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตามตัวหุ่นนะครับ ดูแผงนี้กันนิดนึงนะฮะแผงนี้ก็จะเป็นจุดปราบเซียนเหมือนกันนะครับในส่วนที่เป็นแผงสีเข้มๆนะครับคือถ้าทำออกมาได้ไม่ดีเนี่ยคือจะเห็นเลย นะครับ อุ้ยโอเคโอเคใช้ได้อยู่นะ มีรอยบุ๋มบ้างนะสำหรับในส่วนของนั่นรองเท้านะครับ นี่ เห็นไหมถ้าแยงกับแสงก็จะเห็นรอยบุ๋มอยู่บ้างนะครับแต่ก็นิดเดียวนิดเดียวนะ เนื้อสัมผัสดีพลาสติกดีนะค่อนข้างโอเคนะครับจากที่ลูบๆดูเนี่ย คือเรียบลื่นดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ดูจุดเชื่อมต่อของเขานะครับก็พอใช้ได้เลยนะ มี พัดใสนะครับที่เป็น beam saber มาให้นะฮะ อันนี้ฟองอากาศยุบยับเลยนะครับแต่ก็สีสวยดีนะครับ มีสติ๊กเกอร์ฟอยล์มาให้นะครับ1แผ่นเล็กๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบริเวณดวงตาของเขาแล้วก็หัว missile แล้วมั้ง นี่สีแดงๆกลมๆเนี่ยนะครับมีมาให้1แผ่นนะครับ แผง PC นะ แผง PC เนี่ยมีความแข็งอยู่พอประมาณเหมือนกันนะครับ จุดขยับก็คงจะแน่นดีแหละ ถ้ามันแข็งขนาดนี้นะ เดี๋ยวมาลองดูการประกอบกันอีกทีนะครับ ชิ้นนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของสีแดงนะฮะน่าจะเป็น พวกหัว missile ต่างๆนะครับอาวุธต่างๆที่มันติดอยู่กับอาวุธของเขานะ ไม่ได้แดงสดนะครับแดงออกแบบแดงเข้มๆนิดหนึ่งนะครับผม เฮ้ยแต่เนื้อดีเนื้อดีจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยเลยนะถือว่าเนื้อดีนะครับจากที่สัมผัสดูนะ แผงนี้แผง A นะครับ เป็นแผงสีเทานะฮะ เท่าที่ดูนี่คือโอเคเลยไม่ได้มีครีบไม่ได้มีขี้พลาสติกที่เป็นแบบ ที่มันฉีดเกินออกมาเลยนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย อุ้ยโอเคว่ะโอเคว่ะ ลองรัดคิวประกอบตัวนี้ก่อนดีไหมเนี่ย สำหรับน้องที่ขอไอตัว Full armor Unicorn Gundam ตัวนี้มานะครับ ก็ <laughs> มาชมได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวรอชมรีวิวก็ได้นะ หรือว่ามาดูแกะกล่องส่องแผงเนี่ยก่อนก็ได้นะ แล้วก็ตัดสินใจซื้อเลยก็โอเคนะ เท่าที่ดูนี่คือ ผมผ่านนะ ผมรู้สึกว่าผ่านนะ คือเนื้อพลาสติกดีเลยนะครับสำหรับในส่วนของจากการแกะกล่องส่องแผงครั้งนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูแผงต่อไปกันครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของโล่แล้วก็ท่อพลังงานด้านหลังนะครับผม แผงนี้ก็จะเป็นเหมือนแผงแรกๆนะครับ WC2 นะ อาวุธ พวก backpack ด้านหลังแล้วมั้งนะครับ พวกแพ็คหลังที่มันต้องยึดกับตัว Full Armor นะครับ อันนี้ดูไปแล้วนะในแผงแรกนะครับ ส่วน 2 แผงนี้นะครับเป็นท่อพลังงานนะครับผมเป็นแผงเบิ้ลนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลายร่องต่างๆถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะ คมดีด้วยนะครับ ชิ้นนี้ท่อพลังงานจะเป็นชิ้นผ่ากลางนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าการประกบมันจะโอเคหรือเปล่านะครับ อาจจะต้องใช้กาวพวกกาวทามิยานะครับ พวกกาวซีเมนต์หรือกาวทามิยาที่ละลายชิ้นงานเนี่ยมาประกบนะครับ ถ้าอยากได้งานที่มันเนียนๆโดยไม่มีรอยผ่ากลางนะครับ ก็ต้องมาใช้กาวลองดูนะครับ ดู detail รายละเอียดนะครับ พวกลายร่องต่างๆ ถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลยนะเนี่ย เส้นคมเล็กและคมดีนะครับ ในส่วนของโล่นะครับ เท่าที่เห็นนะฮะ โอเคใช้ได้นะครับ คือถ้าประกอบเสร็จแล้วนะครับ ติดปีคอน้ำไปเนี่ยแบบ ครบๆเนี่ยโอ้โห น่าจะโอเคนะ ไปยืนเทียบงานแท้ได้อย่างแบบ น่าจะดีเลยแหละนะครับ เท่าที่รู้สึกดูเท่าที่แกะกล่องส่องแผงดูเนี่ย พวกรอยเชื่อมตรงเชื่อมต่อช่วงพวกที่เป็นเดือยประกบพวกนี้นะครับ ไม่ได้มีเศษส่วนเกินมานะครับ น่าจะประกอบได้ง่ายเลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของแผงสีขาวนะ ส่วนใหญ่ เท่าที่ดูก็ไม่ได้เป็น undergate นะครับ จะเป็นเกรดตรงๆแทบ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น undergate แบบ มินๆนะเป็น undergate มินๆที่แบบไม่ได้จงใจนะครับ แล้วก็มี undergate ที่ เข้ามาในเนื้อชิ้นงานเนี่ย นิดนึงนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ คือเหมือนไม่ได้จงใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเป็นเกรดตรงๆแทบทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกรดตรงนะ มาดูถุงนี้กันนะครับ ในส่วนของแผง B นะครับ แพ็กเกจเขาโอเคเลยนะ ถุงที่เขาใส่มาเนี่ยคือ ค่อนข้างดูมีคุณภาพเหมือนกันนะครับ ให้รู้สึกชื่นใจขึ้นมานิดนึงนะฮะ อันนี้จะเป็นชิ้นของปืนนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ detail ลายร่องที่เขาใส่ให้มาก็คือถือว่าดีนะครับ เท่าที่ดูนี่คือดีเลยนะครับ ถือว่าจัดเต็มนะ เอาจริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะผมชอบยูนิคอร์นนะแต่หลังๆเนี่ย หลังๆผมมองว่ามันไม่ค่อยแบบใส่ดีไซน์มาใหม่เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบย้อมสีแล้วก็ เป็นตัวที่ประกอบแล้วค่อนข้างที่จะง่อยเหมือนกันนะเพราะว่าชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันมีชิ้นเล็กๆเยอะนะครับแต่ว่าตัว Unicorn Mode เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะสวยอยู่นะครับแต่ว่าพอแปลงร่างเป็น Destroy Mode นะครับพวก part ที่เป็น Psycho Frame อย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ต้องมาเสียบเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมมันก็ดูแบบหลวมๆนิดนึงนะครับแต่ว่า Unicorn Mode ผมว่าน่าจะโอเคนะฮะ ในส่วนของมือเสริมเท่าที่ดูเนี่ยคือมีมาให้เยอะเหมือนกันนะครับ เฮ้ยดีเฮ้ยดีดีจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้อวยนะครับผมเท่าที่ดูนี้ตามความรู้สึกเลยนะครับ พวกรอยต่างๆจากการฉีดพลาสติกออกมานี่แทบไม่เห็นเลยนะฮะ ในส่วนของชุดเกราะสีขาวก็โอเคนะ ผิวสัมผัสเรียบลื่นดีเลยนะครับ จุดเชื่อมต่อก็โอเคนะฮะในส่วนของแผงสีขาวนะครับ ลายร่องต่างๆพวกเส้น panel line ต่างๆที่เขาใส่มาก็คือแบบเรียบเลยสวยเลยนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของหน้าตากันบ้างนะครับตรงนี้บริเวณของหัวของเขานะครับแล้วก็หน้าของ Unicorn Mode นะ ดีดีดี โอเคไปดูถุงสุดท้ายกันครับ อันนี้จะเป็นถุงสีขาวนะครับแผงสีขาวถุงสุดท้ายนะฮะเป็นแผง C แผงเบิ้ลคู่นะครับเป็นในส่วนของชุดเกราะด้านนอกพวกไหล่พวก ขาอะไรต่างๆนะครับสีขาวทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู1แผงนะครับ นี่ดู detail ลายร่องต่างๆที่เขาให้มานะครับถือว่าโอเคเลยนะฮะ นี่ดูเส้นนี้ก็ได้ เส้นคมดีมากนะครับ ติด decal น้ำเข้าไปคงสวยดีอ่ะ อันนี้ก็โอ้เป็น undergate ด้วยมันมี undergate ที่แบบมินๆด้วยนะครับอาจจะเสียเวลาในการเก็บรอยเกรดนิดนึงนะแต่เพื่อความสมบูรณ์แบบนะครับของตัวชิ้นงานของเรานะก็เก็บไปเถอะนะครับผม เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้จริงๆนะครับ เฮ้ย ดีดี อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับ Unicorn Gundam Unicorn Mode Full Armor นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปสรุปกันครับ โอเคครับเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับตัว Full Armor Unicorn Gundam Unicorn Mode นะครับเป็นงานของค่าย Xingdong นะครับตัวนี้นะครับผมได้มาในราคา340 บาทนะราคาค่อนข้างที่จะแพงอยู่เพราะว่า backpack พวกแพ็คหลังอะไรของมันเนี่ยมันได้มาค่อนข้างที่เยอะนะครับตัวนี้ก็เลยมีราคาที่แบบขยับขึ้นมาหน่อยนะตัวนี้ก็จะก๊อปงานของทางลุงบันมาแบบเต็มๆเลยนะครับไม่ได้มีการอัพ detail อะไรมาเพิ่มนะครับความรู้สึกแรกนะหลังจากที่แกะกล่องส่องแผงนะครับดูแผง runner ตัวนี้ไปนะครับ เฮ้ยค่อนข้างที่จะชอบค่อนข้างที่จะดีนะครับ ความรู้สึกเนี่ยไปในแดนบวกทางบวกเลยนะครับเนื้อสัมผัสต่างๆนะครับของตัวชิ้นงานนะครับเรียบลื่นดีเลยนะครับผมไม่ได้มีแบบรอยครีบนะครับรอยครีบพลาสติกที่หล่อเกินขึ้นมาเลยนะครับ จุดเชื่อมต่อของแผง runner นะครับก็ไม่ใหญ่มากนะเล็กนิดเดียวนะครับมีจุดที่มันเป็น undergate ด้วยนะครับจุดที่เป็นเกรดตรงๆด้วยนะครับแต่เท่าที่ดูนี่คือโอเคเลยนะครับในส่วนของพลาสติกสีขาวโอเคนะดีนะครับในส่วนของพลาสติกสีดำนะครับ สีเข้มเนี่ยคือถ้า ทำออกมาไม่ดีนะมันจะเห็นเลยนะครับมันจะเห็นรอยต่างๆนะครับการฉีดเนื้อพลาสติกออกมาเนี่ยมันจะเห็นเลยนะครับสำหรับในส่วนของแผงสีเข้มสีเทาสีดำพวกนี้นะครับแต่ว่านะครับแผงนี้นะครับ ของตัว Unicorn Gundam ตัวนี้เนี่ย เฮ้ยทำออกมาดีนะครับรอยต่างๆเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับสำหรับงานจีนกล่องนี้นะครับ จากคะแนนนะครับที่ให้ใน การแกะกล่องส่องแผงครั้งนี้ผมให้ในแดนบวกเลยนะ 8-9 คะแนนเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งของแถมที่มีมาให้นะครับก็คือตัว decal น้ำ มีมาให้ด้วยนะ แต่กล่องนี้ไม่ได้มี Action Base มาให้นะครับ ไม่รู้ว่า มันจะยืนแบบ ได้อย่างมั่นคงหรือเปล่านะก็คงจะยืนได้แหละเพราะว่าตัวท่อพลังงานด้านหลังของเขานะครับเขาคงจะสามารถนำมาค้ำกับพื้นได้นะครับจริงๆอ่ะ ตัวใหญ่ขนาดนี้ถ้าเป็นงานจีนนะส่วนใหญ่ก็น่าจะแถมตัว Action Base สักอันนึงนะมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าก็โอเคแหละนะแถมตัว decal น้ำมาให้ก็โอเคแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องส่องแผงนะผมให้เป็นในแดนบวกเลย 8-9 คะแนนเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับนะยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ